นี้พี่ป๋อขอยกร้านมาไว้ในสตูกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับเจ้าของร้านตัวจริง พี่อ้อ พี่สาวแท้ๆของพี่ป๋อนั่นเอง ที่วันนี้จะมาสอนทำเมนูเด็ดของร้านนั่นก็คือ สเต็กหมูกระทะร้อน
เราจะต้องเลือกหมูก่อนนะ
ต้องเลือก
ส่วน
เลือกหมูเป็น
คะ
ไหนคะ
ขาหน้าของหมูด้านหลังเลยนะคะเพราะมันก็จะ
เดี๋ยว
ขาหน้าของ
มีความ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมูแต่ว่าด้านหลัง
ขาหน้าของหมูแต่ด้านหลัง
แต่ด้านหลัง
เอ๊ะเอาพี่เป็นตัวอย่างได้ไหมคะด้านหน้าเป็นขาหน้าของหมู
อ่า เอ
ด้านหลัง
ขาหน้า
อ
จากนั้นก็ใช้มือนวดนวดคลึงคลึงเนื้อหมูก่อนนำไปหมักด้วยน้ำมันมะกอก เพื่อช่วยให้หมูเนี่ยชุ่มชื้น ตามด้วยพริกไทยดำ พริกไทยขาว เกลือ และออริกาโนเล็กน้อย หมักไว้สองชั่วโมง จากนั้นก็นำมา grill ให้สุกเลยค่ะ
เราก็จะทอดลงไปนะคะใช่ค่ะ
สูตรในของพี่อ้อแต่ว่าถ้าจะผ่าน คิว ซี ต้องเป็นลิ้นพี่ป๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะว่าเราขายในฐานะที่ว่าเป็นร้านพี่ป๋อด้วยนะคะ
ยังไงครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะดึง character ของ ป๋อออกมาใช่
ตัวพี่ป๋อมาใส่
character พี่ป๋อเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็คือเป็นคนที่สนุก
แซ่บ
อร่อยแซ่บ
เนี่ย
เข้ม
นี่พี่น้องเขาชมกันนะ
เผ็ด
นี่
โอ้นี่พี่เขาชมแบบว่า
ท่าแกเนี่ยมัน ไม่ได้
นี่นี่นี่
อ่ากลับ
อ๋อต้อง
ปั๊บปั๊บ
ได้
อ๋อมันจะมีความ
นี่พอสี
ว้า ว
กลับได้กลับได้
เหลืองทองอร่ามเมื่อไหร่กับแค่ครั้งเดียวครับผม
แล้วคราวนี้เราก็ลอยข้างหนึ่ง
อ๋อ แสดงว่า
ค่ะแต่อันนี้เหลืองไปนิด
สุกปุ๊บกินเลย
ในระหว่างรออีกข้างหนึ่งสุก พี่อ้อก็ทำการหมักปลาแซลมอนสดใหม่เนื้อแน่นๆชิ้นโตๆด้วยน้ำมันมะกอกเช่นเดิม ตามด้วยพริกไทยดำ เกลือปรุงรส พาสลีย์และออริกาโนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ grill ได้เลย และพอสเต็กหมู grill เสร็จ ก็นำไปวางในกระทะร้อนพร้อมตกแต่งเครื่องเคราต่างๆ สวยงามน่ากินมากๆ
พอพี่อ้อทำเสร็จผมก็จะไปรับมาอย่างนี้แล้วก็บอกว่าเสร็จแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้หน้าที่เราใช่ไหมอันนี้หน้าที่เรา
ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยก็มีทั้งแจ่วบาร์บีคิว มะเขือเทศ และซีฟู้ด ใครอยากจะชิมแบบไหน ราดด้วยอะไร ตามใจชอบเลย
ชอบหมูหมักแล้วก็การย่างที่มันกรอบข้างนอกนุ่มข้างในอยู่แล้ว
อันนี้พิเศษจริงๆนะคะเพราะว่าอันเนี้ยจะมีความหอมของพริกที่แตกต่าง
นี่ขายได้เลยอ่ะ เออพริกมันหอมมาก
จากที่อื่น
คั่วเองอีก
พริกคั่วก่อน
มาจากโค
เราต้องไปเอาพริกที่โคราชครับพี่
ต้องไปเอาจากโคราชเท่านั้นค่ะ
เธออะไร
ต้องไปเอาจากโคราชเท่านั้นเลยค่ะ
เราต้องมีคั่ว
ผมรอจังหวะนี้มานานแล้ว
อ๋อต้องเล่า
ทำไม
ผมรอว่าพี่จะเข้าเมื่อไหร่จะ
ต้องเล่า
อร่อย
เข้าพริกผม
เอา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 อีกเนาะ
มันจะหอมแล้วก็เผ็ด
ไม่ใช่บอกว่าทำน้ำจิ้มขายได้เลยอ่ะ
กลิ่น
พี่ครับ
หอ
มันหอม
ผมจะบอกว่าร้านเราเนี่ยครับ
มมากๆ
ไอ้นี่ก็ต้องไปเอาตรงนั้นไอ้นั่นก็ต้องไปเอาตรงนี้
อ่า
จ้ะ
ปลาแซลมอนต้องไปเอาที่หัวหิน
อืม
พริกต้องไปเอาที่โคราชครับผม
ใช่เหรอต้องขับ
ที่เดียวเท่านั้น
เดี๋ยวนะพี่อ้อเขาแอบเมาส์
เดี๋ยวเดี๋ยว
หอมมาก
มาค่ะว่าพี่ป๋อเนี่ยเป็น
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้
คนที่แบบละเอียดมาก
ในเรื่อง
ปีกไก่ทอดเกลือวอร์มน้ำมันให้เดือดไว้เลยนะ
โดยเฉพาะการเก็บเงิน
คือมนุษย์เราอะต้องต้องมีเงินสดหนึ่งอันนี้เก็บไว้สำหรับไม่ต้องไป
สำรอง
safety zone
ยุ่งกับมัน
อืม
แต่อันนี้คือจ่ายแบบ available คือว่าไอ้นนขาดก็ซื้อไปซื้อไป
ใช้
อืมอืม
ยามขัดสนจริงๆก็ต้องพยายามบริหารไอ้เงินอันนี้ให้ได้
อืม
ใช่ไหมส่วนอันเนี้ย มันถ้ามันไม่ไหวจริงก็ยืมมันก่อนยืมมันมาใช้แต่ถ้าคุณได้ตังค์กลับมาแล้วให้เอากลับมาเติม
ไปเติม
ไม่ได้สอนเฉพาะพี่อ้อนะคะจะบอกให้ลูกน้องในร้านสอนทุกคน
สอนใครอีก
แต่พี่ไปสอนกันอีท่าไหนคะทำไมถึงต้องมีการสาบาน
ฮะ
ยังไม่ได้ให้เล่าช่วงหน้าเดี๋ยวค่อยมาฟังเรื่องนี้คุณผู้ชม